กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวสดๆร้อนๆของอาจารย์สมบัติ หนุ่มใหญ่วัย 45 ปี แกเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร อาจารย์สมบัติเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย พูดจาอ่อนหวาน แต่งตัวสะอาดสะอ้าน แถมยังเป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีจิตที่ดี จึงเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงาน และบรรดานักเรียนทุกคนด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีแบงค์ เด็กหนุ่มอายุ 18 ปี เรียนอยู่ชั้นม.6 แบงค์เป็นคนที่มีความเคารพรัก และเป็นผู้ที่มีจิตศรัทธาต่ออาจารย์สมบัติมาก เพราะว่าอาจารย์สมบัติผู้นี้เป็นผู้ที่มีจิตใจดีงาม คอยสั่งสอนอบรมตักเตือนแบงค์อยู่เสมอ หากแม้ว่ามีวิชาใด แบงค์ไม่สามารถจะเรียนได้ทันเพื่อน อาจารย์สมบัติก็จะทำการติวให้แบงค์จนแบงค์สามารถเรียนทันเพื่อนได้ เป็นยังไงบ้างแบงค์ มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าวะ ไม่มีครับอาจารย์ ช่วงนี้ก็มีความสุขดีครับ แล้วเรื่องเรียนหนังสือล่ะ เรียนทันเพื่อนหรือเปล่า ทันครับอาจารย์ ผมกราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะครับ ที่สั่งสอนอบรมผมเป็นอย่างดี แล้วก็สู้อุตส่าห์ติวให้ผมด้วย เนี่ยถ้าไม่ได้อาจารย์ ผมคงเรียนตามเพื่อนไม่ทันแน่เลยครับ ไม่เป็นไรหรอก อาจารย์ก็เป็นครูสอนอยู่ที่นี่นานนับ10 ปีแล้ว ลูกศิษย์ลูกหาคนไหนไม่เข้าใจในบทเรียน ถ้าหากว่าฉันช่วยได้ ฉันก็ยินดีจะช่วย แล้วว่าแต่แบงค์ล่ะ มีอะไรที่ขุ่นข้องหมองใจอะไรอีกหรือเปล่า ไม่มีครับอาจารย์ เมื่อก่อนหลายๆวิชาตอนที่เรียนไม่ทัน อาจารย์ก็ช่วยแก้ปัญหาให้ทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วครับ ดีแล้ว ถ้าอย่างไงถ้าเกิดมีอะไรก็มาปรึกษาฉันได้ตลอดเวลานะ ฉันยินดีมากแบงค์ อย่าถือว่าเป็นคนอื่นคนไกล หากมีอะไรที่ฉันพอช่วยได้ ฉันก็ยินดีนะ ครับอาจารย์ ขอบคุณมากๆครับ อาจารย์สมบัติแกเป็นที่รักของแบงค์มาก และไม่ว่ากิจการงานสิ่งใด หากแม้ว่าเหนือบ่ากว่าแรงอาจารย์สมบัติแล้วก็ แบงค์ก็จะเสนอตัวคอยอาสาช่วยเหลือตลอดเช่นกัน ช่วงบางวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แบงค์ก็มักจะไปเที่ยวเล่นที่บ้านของอาจารย์สมบัติ แบงค์คอยช่วยหลายสิ่งหลายอย่าง อย่างไม่รังเกียจรังงอน โดยความที่เขามีความเคารพรักศรัทธาอาจารย์สมบัตินั่นเอง เป็นยังไงบ้างแบงค์โธ่ไม่น่ามาเหน็ดเหนื่อยอะไรแบบนี้เลย เสาร์อาทิตย์ทำไมถึงไม่อยู่บ้านอยู่ช่อง หรือไม่ก็ออกไปเที่ยวหากับบรรดาเพื่อนฝูงละลูก ทำไมต้องมาที่บ้านอาจารย์ คอยมาช่วยเหลือจัดแจงตกแต่งบ้านให้สะอาดสะอ้านด้วยเล่า ก็ผมอยากอยู่กับอาจารย์นะครับ อาจารย์น่ะเหมือนพ่อผมเลยอ่ะพ่อกับแม่ผมอ่ะเลิกกันตั้งแต่ผมเป็นเด็กแล้วครับอาจารย์ โอ้อย่างนั้นเหรอ แล้วนี่ก็แสดงว่าแบงค์อยู่กับแม่แค่สองคนนะสิ ใช่ครับอาจารย์อยู่กับแม่แค่สองคนครับ ผมอ่ะอยากมีพ่อครับอาจารย์ เอาละถ้าอย่างนั้น แบงค์ก็ถือว่าอาจารย์เป็นพ่อก็แล้วกันนะ ครับอาจารย์ แล้วว่าแต่ว่าอาจารย์มีอะไรผมทำอีกหรือเปล่าครับ ไม่มีอะ เดี๋ยวฉันจะทำกับข้าวซะหน่อยก็แล้วกัน แบงก์ก็ไปนั่งรอนั่งเล่นอยู่ที่โซฟา นั่งดูทีวีรอก็แล้วกัน อีกไม่นานอ่ะสักครู่ประเดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวฉันจะเอาออกมาเสิร์ฟเอง โอ้ไม่ต้องแล้วครับอาจารย์ถ้าเกิดว่าทำเสร็จแล้วก็อาจารย์ก็เรียกผมเดี๋ยวเราก็ไปช่วยกันยกนะครับ เอาถ้าอย่างนั้นก็ไปนั่งรอที่โซฟาเปิดทีวีดูก็แล้วกันนะ ครับอาจารย์ หลังจากนั้นอาจารย์สมบัติก็มาทำกับข้าวตามที่เขาได้บอกแบงค์เอาไว้ ทำกับข้าว 2-3 อย่างก็มีผักบุ้งไฟแดงมีคะน้าหมูกรอบแล้วก็มีต้มยำรวมมิตร แต่ก่อนที่กับข้าวจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อย สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจนได้ครับท่านผู้ฟัง เพราะว่าอาจารย์สมบัติผู้นี้แกกลับหยิบขวดอะไรก็ไม่รู้เป็นขวดเล็กๆออกมาซึ่งภายในก็บรรจุเป็นผงสีขาวเป็นเกล็ดเล็กๆดูแล้วช่างน่าชวนสงสัยจริงๆ อาจารย์สมบัติแกเปิดฝาออก พร้อมกับเทไอ้เกล็ดเล็กๆลงไปที่แก้วน้ำของแบงค์ จากนั้นอาจารย์สมบัติก็ได้เรียกแบงค์ให้มาช่วยยกกับข้าว อ้าวเสร็จแล้วแบงค์มายกกับข้าวได้แล้วลูก ครับอาจารย์ และหลังจากที่แบงค์ยกกับข้าวไปวางไว้ที่โต๊ะอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทั้งคู่ก็กินอาหารกันอย่างอร็ดอร่อย พอเสร็จเรียบร้อยแบงค์ก็ดื่มน้ำที่อาจารย์สมบัติเตรียมไว้ให้ หลังจากนั้นเวลาผ่านไปเพียงแค่30 นาทีกว่าๆเห็นจะได้ครับปรากฏว่าแบงค์ก็เริ่มสลึมสลือเกิดอาการง่วงเหงาหาวนอนเกิดอ่อนเพลียขึ้นมาอย่างกระทันหัน อาจารย์ครับ ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยมันเวียนเวียนหัวเหมือนจะง่วงๆนะครับโอ้ ไม่เป็นไรหรอกถ้าง่วงก็นอนซะ ถ้าอย่างนั้นผมนอนบนโซฟานี่นะครับอาจารย์เอ้ยไม่ต้องจะนอนที่โซฟานี่ทำไมเล่า ไปนอนในห้องของอาจารย์ก็ได้ ไม่เป็นไรอะอาจารย์อยู่คนเดียวแบงก์ก็มาที่นี่หลายครั้งหลายคราว แปลกเหมือนกันมากี่ครั้งแบงก์ก็ปวดเศียรเวียนเกล้าอยู่ตลอดเวลา ก็ต้องมานอนที่บ้านของอาจารย์ทุกๆครั้งไปอ่ะไม่เป็นไรหรอกครั้งนี้ก็เหมือนกันไปนอนพักผ่อนหย่อนใจซะให้เรียบร้อยพอนอนเต็มที่แล้วตื่นขึ้นมาอาการวิงเวียนเมื่อยล้าก็คงจะหายเป็นเป็ดทิ้งนะ ครับอาจารย์ขอบคุณมากๆครับ หลังจากนั้นอาจารย์สมบัติก็ค่อยๆประคองร่างกายอันอ่อนเปลี้ยเพลียแรงของแบงค์เข้าไปนอนภายในห้องนอนของแก และหลังจากที่แบงค์หัวถึงหมอนเขาก็เผลอหลับไปทันที แบงค์หลับอย่างสนิทเลยทีเดียว หลับแบบไม่รู้ตื่นรู้ฝัน หลับแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวปานประหนึ่งว่าหากมีอะไรเกิดขึ้นแบงค์ก็จะไม่รู้สึกตัวเลยทีเดียว และแล้วสิ่งที่ทุกๆท่านคาดคิดก็เกิดขึ้นจริงๆครับ เพราะเมื่อแบงค์หลับไปแล้ว อาจารย์สมบัติคนดี แกก็ยิ้มออกมาอย่างเต็มใบหน้า แกค่อยๆปลดเปลื้องเสื้อผ้าออกจากร่างกายของแบงค์จากนั้นแกก็ถอดเสื้อผ้าของตัวเองออก และท้ายที่สุดอาจารย์สมบัติก็ได้ทำอะไรอย่างว่ากับแบงค์ และหลังจากที่เสร็จกิจเป็นที่เรียบร้อยอาจารย์สมบัติก็จัดแจงใส่เสื้อผ้าให้แบงค์และก็ใส่เสื้อผ้าให้ตัวเองทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นอาจารย์สมบัติก็ออกมานั่งดูทีวีที่ห้องรับแขก จนเวลาผ่านไปอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆเห็นจะได้แบงค์ก็สลึมสลือตื่นขึ้นมา ผมหลับไปนานหรือเปล่าครับอาจารย์ ก็ไม่นานเท่าไหร่หรอก พอดิบพอดี พอดีมีความสุขอะ มีความสุข มีความสุขอะไรเหรอครับอาจารย์อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอก เป็นยังไงล่ะตื่นขึ้นมากระปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยดีหรือเปล่า ครับอาจารย์ดีขึ้นจริงๆด้วยครับ แล้วตอนนี้กี่โมงแล้วครับเนี่ย โอ้ตอนนี้ก็ประมาณ 3-4 โมงเย็นแล้วอะทำไมอะแบงค์รีบกลับเหรอ ก็คงต้องกลับแล้วล่ะครับเพราะว่าเป็นห่วงบ้านไม่มีคนเฝ้านะครับอาจารย์ แม่ไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดครับอาจารย์โอ้แหมน่าจะอยู่ต่ออีกสักหน่อยนะ ทำไมเหรอครับอาจารย์มีอะไรจะให้ผมช่วยหรือเปล่าไม่อะ ไม่มีเพียงแต่ว่าอาจารย์เห็นแบงค์เป็นลูกเป็นหลานก็เลยอยากจะให้อยู่ที่นี่ อยู่อีกสักหน่อยก็คงจะดี แต่ไม่เป็นไรอะถ้าเกิดว่ามันเป็นธุระสำคัญต้องไปเฝ้าบ้านเป็นห่วงบ้านเพราะไม่มีคนอยู่ ก็กลับได้เลยนะลูกนะ ครับอาจารย์ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวกลับก่อนก็แล้วกันนะครับ เดินทางปลอดภัย หลังจากนั้นแบงก์ก็เดินทางกลับ หลังจากที่แบงค์เดินทางกลับแล้วอาจารย์สมบัติ ก็ได้เดินมานอนที่เตียงนอนของแก แกใช้มือของแกกอดจูบลูบคลำบริเวณจุดที่แบงค์นอนอยู่โดยอาการที่หื่นกระหายเป็นที่สุด รู้สึกเหมือนกับว่าอาจารย์สมบัติผู้นี้แกจะเป็นโรคจิตยังไงอย่างนั้นครับท่านผู้ฟัง แกไม่มีลูกไม่มีเมีย ไม่เคยแต่งงานเลยแม้แต่ครั้งเดียวแกครองตัวเป็นโสดเรื่อยมาและการกระทำของแกที่ทำกับแบงค์ในวันนี้รู้สึกเหมือนจะไม่ใช่ครั้งแรกด้วยเพราะเห็นแกบอกว่าแบงค์มาที่นี่บ่อยครั้ง และทุกๆครั้งที่แบงค์มาแบงค์ก็จะมานอนที่ที่นอนของแก นั่นแสดงว่าอาจารย์สมบัติผู้นี้ต้องวางยาสลบให้แบงค์นับครั้งไม่ถ้วนแล้วด้วย ไม่รู้ว่าอาจารย์สมบัติทำอะไรอย่างว่ากับแบงค์ไปกี่ครั้งแล้ว ช่างน่าเสียใจแทนแบงค์จริงๆรักแล้วก็เคารพอาจารย์สมบัติด้วยใจที่บริสุทธิ์แต่สุดท้ายกลับถูกอาจารย์สมบัติคนที่ตัวเองรักตอบแทนกลับมาอย่างไม่น่าให้อภัยเลยทีเดียว จนกระทั่งถึงวันจันทร์แบงก์ก็เดินทางไปโรงเรียนตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าแบงค์เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรที่อาจารย์สมบัติได้ทำอะไรเขาเลย และที่โรงเรียนแห่งนี้แบงค์มีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งเขาเป็นผู้หญิงมีชื่อว่ามีนาครับ มีนาอายุ18ปีเท่ากับแบงค์แล้วก็ยังเรียนชั้นเดียวกับแบงค์อีกด้วยท่าทางของมีนาเหมือนจะมีใจให้แบงค์นิดๆด้วยและแบงค์เองก็คงจะมีจิตสมัครรักใคร่ตอบโต้มีนาไม่แตกต่างจากเธอเช่นเดียวกัน แบงค์ทำไมเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่พามีนาไปเที่ยวเลยอะ โธ่มีนา แบงค์อะไปช่วยงานอาจารย์สมบัติที่บ้านน่ะ อย่าโกรธเลยนะเอาไว้ว่างๆเดี๋ยวแบงค์จะพาไปเที่ยวหลังเลิกเรียนเย็นนี้ดีหรือเปล่าจ๊ะไม่อะเลิกเรียนเย็นนี้ก็ต้องไปติวหนังสืออีกเดี๋ยวกลับบ้านเย็นแม่ก็ว่า เอาแล้วแบบนี้เราจะมีเวลาให้กันเหรอจ๊ะมีนา ก็ถึงว่าสิแบงค์เนี่ยใกล้จะเรียนจบม.6 อยู่แล้วด้วยอ่ะ ไม่ค่อยมีเวลาคุยกันสักเท่าไหร่วันๆน่ะแบงค์ก็คลุกอยู่แต่กับอาจารย์สมบัติ คลุกอยู่ที่โรงเรียนก็ยังไม่พอ พอเสาร์อาทิตย์อ่ะก็ยังไปช่วยงานอาจารย์สมบัติอีกทำไมต้องช่วยแกตลอดเลยอะแบงค์ โธ่มีนาอย่าพูดแบบนี้สิอาจารย์สมบัติอ่ะมีบุญคุณกับแบงค์มากเลยนะ หลายๆวิชาเรียนที่แบงค์ไม่เข้าใจ แล้วก็ยังเรียนไม่ทันเพื่อนอีกก็อาจารย์สมบัตินี้ยังไงล่ะจ๊ะมีนา ที่คอยมาติวให้แบงค์อ่ะบุญคุณของแกที่มีต่อแบงค์อ่ะมันเยอะเหลือเกินช่วยงานแกเล็กๆน้อยๆอ่ะถือว่ามันยังน้อยไปด้วยซ้ำนะมีนา ก็ได้ไม่ว่าแล้วก็ได้แต่ว่าต่อไปถ้าเกิดไปบ้านอาจารย์สมบัติอ่ะ มีนาขอไปด้วยได้หรือเปล่าจ๊ะแบงค์เอาอยากไปด้วยเหรอก็ใช่สิ ก็แบงค์เป็นแฟนมีนานี่นา ไม่ค่อยมีเวลาให้มีนาสักเท่าไหร่อ่ะอีกอย่างหนึ่งมีนาก็รักเคารพอาจารย์สมบัติเหมือนกันก็อยากจะไปเที่ยวเล่นบ้างได้หรือเปล่าจ๊ะแบงค์ ได้สิถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแบงค์อ่ะจะบอกอาจารย์สมบัติให้ว่าเสาร์อาทิตย์เนี้ยเราอ่ะจะไปติวหนังสือกันที่บ้านของอาจารย์ดีหรือเปล่าจ๊ะ ดีสิจ๊ะแบงค์เอาอย่างนั้นก็ได้เดี๋ยวถ้าติวหนังสือเสร็จแล้วว่าจะได้กลับบ้านพร้อมกันนะจ๊ะ จ้ะมีนา หลังจากนั้นแบงก์ก็เอาเรื่องดังกล่าว ไปเล่าให้อาจารย์สมบัติฟัง อาจารย์ครับ ผมมีเรื่องอยากจะบอกอาจารย์นะครับ โอ้หวังไงแบงค์มีเรื่องอะไรเหรอ คือว่ามีนานะครับ เขาเสนอมาว่าอยากจะไปติวหนังสือที่บ้านของอาจารย์นะครับ เพราะว่ายังมีบางรายวิชาที่มีนาเขาไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ได้สิ เอ๊ะ มีนาก็เป็นเด็กขยันขันแข็งตั้งอกตั้งใจ เราก็เป็นคนที่มีความสามารถเรียนเก่งอีกด้วย มีวิชาอะไรที่เธอไม่เข้าใจเหรอฮะแบงค์ ก็เห็นว่าอย่างนั้นนะครับอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์ก็ลองถามเธอดูก็แล้วกันนะครับ ว่าแต่ว่าอาจารย์จะอนุญาตหรือเปล่าล่ะครับ อนุญาตสิทำไมจะไม่อนุญาตล่ะ ในเมื่อศิษย์รักทั้งสองคนอยากไปที่บ้าน แต่ว่า กว่าจะถึงเสาร์อาทิตย์อะบ้านช่องของอาจารย์ก็คงจะรกรุงรังเยอะหน่อย เอาเป็นว่าแบงก์กับมีนาก็ไปช่วยอาจารย์จัดเก็บทำความสะอาดเหมือนเดิมก็แล้วกันนะ ครับอาจารย์ผมยินดีมากๆเลยครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้ไปบอกมีนาให้เธอเตรียมตัวนะครับอาจารย์ ไม่ต้องรีบหรอก วันนี้แค่วันจันทร์เอง อีกตั้งหลายวันกว่าจะเสาร์อาทิตย์ ครับอาจารย์บอกไว้ก่อนจะได้เตรียมตัวนะครับเอาโอเคงั้นก็ตามสบาย และหลังจากนั้นแบงก์ก็ได้เดินมาหามีนาบอกกล่าวเรื่องราวทั้งหมดที่เขาคุยกับอาจารย์สมบัติ มีนา อาจารย์ตกลงนะจ๊ะ จริงหรือเปล่าจ๊ะแบงค์ใช่นะสิ อาจารย์ถามด้วยว่ามีนาเรียนเก่งขนาดนี้ จะมีวิชาอะไรที่ต้องติวอีกเหรอ ก็เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวเอาอะไรไปก็ได้ ภาษาทงภาษาไทย สุขศึกษาอะไรก็ได้ เอาไปแก้เกี้ยวเฉยๆ เอาไปแก้เขิน หาเรื่องนั่งคุยกับอาจารย์เขานะจ๊ะแบงค์โอ้อย่างนี้เองหรอกเหรอ ใช่จ้ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเสาร์นี้ไปกันกี่โมงดีละจ๊ะ ก็สัก9 โมงเช้าอ่ะ กว่าจะไปถึงก็10 โมง จัดเก็บทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็เกือบเกือบจะเที่ยง ทำกับข้าวกิน จากนั้นก็นั่งเล่นนั่งคุยกัน ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ดีเลย ถ้าอย่างนั้นก็วันเสาร์นี้นะจ๊ะแบงค์จ้ะมีนา หลังจากนั้นก็ถึงวันเสาร์มีนากับแบงค์ก็เดินทางไปที่บ้านของอาจารย์สมบัติ หลังจากที่ไปถึงทั้งคู่ก็จัดเก็บทำความสะอาดบ้านให้อาจารย์สมบัติเป็นอย่างดี อาจารย์สมบัติดูท่าทางจะมีความสุขมาก แกยิ้มตลอดเวลาที่มีนากับแบงค์เดินทางมาถึง และหลังจากที่ทั้งคู่จัดเก็บทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งสองคนก็นั่งพักผ่อนหย่อนใจอยู่ที่ห้องรับแขกนั่นเอง โอ้ยทำเสร็จเร็วก็จริง ๆ เลยเนี่ยมากันสองคนน่ะทำเร็วเป็นสองเท่าเลยนะแบงค์ฮะมีนา ค่ะอาจารย์ ก็เห็นแบงค์เขาพูดว่าทำที่บ้านอาจารย์ทำจุกจิก เนี่ย พอมีนามาก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรจุกจิกเลยนะคะทำง่ายทำสะดวก บ้านของอาจารย์หลังเล็กนิดเดียวเองอะ โถมีนา ก็แบงค์เป็นผู้ชายอะไม่ถนัดทำ ทำก็ทำคนเดียวเนี่ย ดูอาจารย์ก็ต้องดูตำราเรียน แล้วอาจารย์ก็เตรียมสำรับกับข้าวด้วย เห็นหรือเปล่า แกกำลังเตรียมตัวทำแล้วอะ อ่ะเอาละเอาละ ไม่ต้องเถียงกัน มีนากับแบงก์ก็นั่งดูทีวีกันที่ห้องรับแขกนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวอาจารย์จะทำกับข้าว มีนาอยากกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าลูก ก็เอาเป็นไข่เจียว ไข่เจียวหมูสับมีหรือเปล่าคะอาจารย์ โอ้ มีสิแหมของง่ายๆแบบนี้อาจารย์ก็กะจะทำอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นก็รอสักเดี๋ยวนะมีนานะ ค่ะอาจารย์ แบงก์ก็นั่งดูทีวีเป็นเพื่อนมีนาไปก็แล้วกัน ไม่ต้องมาช่วยอาจารย์หรอก แล้วก็หนังสือหนังหาอยากจะให้ติววิชาไหน ก็จัดเตรียมเอาไว้ กินข้าวกินปลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวก็ติวกันนะ ค่ะอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ เห็นหรือเปล่าครับอาจารย์ มีนาเธอน่ารักมากนะครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว น่ารักจริง ๆ ด้วย เดี๋ยวอาจารย์ไปทำกับข้าวก่อนก็แล้วกัน หลังจากที่คนทั้งสามคุยกันเป็นที่เรียบร้อย อาจารย์สมบัติก็ได้ขอตัวไปทำกับข้าวในครัว และในขณะที่อาจารย์สมบัติทำกับข้าวใกล้เสร็จนั้น แกก็ได้หยิบขวดเล็กๆ ที่บรรจุเกล็ดใสๆขวดเดิมออกมา แกบรรจงเทเกล็ดใสๆนั้น ลงไปในแก้วของมีนาแล้วก็แบงค์ แกทำอย่างใจเย็นที่สุด หน้าตายิ้มกุ้มกิ่มกุ้มกิ่ม ลักษณะยิ่งกว่ามืออาชีพทำไปยิ้มไป เหมือนแกจะรู้ว่าหลังจากที่เด็กทั้งสองคน กินน้ำที่ผสมยานี้ลงไปแล้ว มันจะต้องเกิดอะไรขึ้นกับเขาทั้งสองคนแน่นอน และในขณะที่อาจารย์สมบัติแกกำลังย่ามใจอยู่นั้น มีนาไม่รู้ว่าเดินมาจากไหน ก็มาเห็นเข้ากับพฤติกรรมของอาจารย์สมบัติ มีนาสงสัยเหลือเกินว่าอาจารย์สมบัติ แกได้เทอะไรใสๆลงไปในแก้วทั้งสองใบนั้น และด้วยความที่มีนาเป็นเด็กที่หัวคิดหัวอ่านไว เธอก็เลยหยิบโทรศัพท์ของเธอขึ้นมา แล้วก็ถ่ายบันทึกคลิปวิดีโอเอาไว้ หลังจากนั้นก็กลับมานั่งที่ อาจารย์สมบัติก็เอาอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างมาเสิร์ฟจนพร้อมสรรพ จนทั้งสามคนกินอาหารจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เวลาก็ผ่านไปเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเอง แบงก์ก็เกิดอาการง่วงเหงาหานอน เกิดอาการสลึมสลือออกมาอย่างเห็นได้ชัด อ้าวเป็นยังไงบ้างแบงค์หน้าตาปลือๆเลยเนี่ย ผมง่วงครับอาจารย์ แปลกเหลือเกินน่ะทำไมกินข้าวที่บ้านอาจารย์เสร็จแล้วทุกครั้งผมต้องง่วงแบบนี้ด้วยอ่ะ ทันทีที่มีนาได้ยินที่แบงค์พูด เธอก็รู้ได้ทันทีเลยว่าแบงค์โดนยาสลบเข้าให้แล้ว และด้วยความที่มีนาเป็นเด็กฉลาดเธอจึงได้ทำการแสดงตามน้ำไป หนูก็ง่วงเหมือนกันนะคะอาจารย์ง่วงทนไม่ไหวแล้วค่ะ ถ้ายังไงหนูขอนอนพักที่โซฟานี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ได้ ถ้าอย่างนั้นมีนาก็นอนที่โซฟานี้ก็แล้วกัน แล้วแบงก์ก็เข้าไปนอนในห้องนอนของอาจารย์ก็แล้วกัน แหม่เด็กสองคนนี้อุตส่าห์ว่าจะให้รางวัลซะหน่อยกลับมาหลับซะนี่เอาละเอาละนอนหลับพักผ่อนกันก็แล้วกันตื่นมาจะได้กระชุ่มกระชวยแจ่มใสกันนะ ค่ะอาจารย์ หลังจากนั้นมีนาก็ทำท่าทางว่าตัวเองหลับ พออาจารย์สมบัติแกเห็นดังนั้นแกก็เกิดวางใจ แกก็เลยค่อยๆประคองร่างกายของแบงค์พาแบงค์ไปนอนบนเตียงของแก หลังจากนั้นอาจารย์สมบัติก็เริ่มพฤติกรรมเหมือนเดิม แกถอดเสื้อผ้าของแบงค์ออกทีละชิ้นทีละชิ้นจากนั้นก็ตามด้วยเสื้อผ้าของแก อาจารย์สมบัติแกหันหน้ามาหามีนา พร้อมกับพูดขึ้นมาเบาๆว่า รอเดี๋ยวนะมีนานะ เดี๋ยวเสร็จจากแบงค์แล้วอ่ะขอพักผ่อนสักเดี๋ยว เดี๋ยวก็ถึงคิวของหนูแล้ว <laughs> หลังจากที่แกพึมพำเสร็จแกก็ทำอะไรอย่างว่ากับแบงค์เวลาผ่านไปเพียงแค่10 นาทีเท่านั้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์สมบัติได้ทำกับแบงค์ไว้นั้นก็ได้ถูกบันทึกด้วยกล้องวิดีโอในโทรศัพท์ของมีนานั่นเอง มีนาทำการถ่ายคลิปจนเสร็จสรรพ เธอก็รีบลุกขึ้นจากโซฟาแล้ววิ่งออกจากบ้านของอาจารย์สมบัติทันทีอ้าวมีนาไปไหนเนี่ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนมีนา ไม่ทันซะแล้วครับท่านผู้ฟัง มีนาเธอรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างรู้ความชั่วทั้งหมดของอาจารย์สมบัติแล้ว เธอเอาคลิปวิดีโอดังกล่าวเอาไปให้ตำรวจดู พอตำรวจเห็นเข้าก็รีบนำกำลังพลทำการปิดล้อมแล้วก็จับกุมตัวอาจารย์สมบัติเอาไว้ อาจารย์สมบัติแกจนมุม บวกกับหลักฐานที่มีนาถือไปมันช่างแน่นหนาเหลือเกินเพราะว่ามันเป็นคลิปวิดีโอขณะที่อาจารย์สมบัติกำลังทำอะไรอย่างว่ากับแบงค์นั่นเอง คุณตำรวจครับอยากจะได้อะไรผมมอบให้หมดเลย เงินทองทรัพย์สินผมมีเยอะแยะมากมายอยากจะได้เท่าไหร่ผมจะให้ขอให้ข่าวนี้คดีนี้อย่าให้เป็นเรื่องเป็นราวได้หรือเปล่าวะ ไม่ได้ครับ อาจารย์ อาจารย์ทำเรื่องราวเลวร้ายขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะ เด็กสองคนนี้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ แต่อาจารย์กลับทำแบบนี้ อาจารย์ไม่สงสารเด็กเหรอครับ ยังไงซะ ผมก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายอาจารย์จนถึงที่สุดครับ โถเอ้ย อยู่ดีไม่ว่าดี ไม่น่าเอาอีมีนามาด้วยเลยอีงูพิษ เออาจารย์ อาจารย์จะมาด่าหนูแบบนี้ไม่ได้นะคะ คนกระทำความผิดอะคืออาจารย์เอง แบงค์อะเขาก็สนิทกับหนูมากอะ แล้วเนี่ย ถ้าแบงค์เขาตื่นขึ้นมาเขารู้ว่า คนที่เขาบูชาสุดหัวใจอย่างอาจารย์น่ะ มาทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตกับเขา เขาจะรู้สึกยังไงคะอาจารย์ จะรู้สึกยังไงก็เรื่องของมันอ่ะ มันผ่านไปแล้ว ไอ้แบงค์อ่ะมันยังต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไป แต่ฉันต้องติดคุก ฉันสิเป็นฝ่ายเสียหายอ่ะ โถอาจารย์ จนป่านนี้แล้วอาจารย์ก็ยังคิดไม่ได้นะครับ ยังไงคุณตำรวจ ก็อาจารย์ทำร้ายเด็กขนาดนี้ อาจารย์ครับ อาจารย์ต้องรับโทษตามกฎหมายบัญญัติไว้สูงสุดครับ โถเอ้ยไม่น่าเลย เรื่องราวของอาจารย์สมบัติที่ทำกับเด็กที่เคารพบูชาเขายิ่งกว่าใคร มันเป็นอีกหนึ่งลักษณะที่เกิดขึ้นกับสังคมไทยเป็นเวลาช้านานแล้วครับ และขอให้เรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์และขออย่าให้เกิดขึ้นกับใครอีกเลย ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ